และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณเอมมี่อมรวรรณนะครับ สวัสดีครับน้องเอมมี่
สวัสดีค่ะ
เจอกันตลอด เจอกันมากี่ปีแล้วเนี่ย
สิบกว่า
เป็นสิบกว่าปีนะ
สิบกว่าค่ะสิบกว่าปี
คือพี่สัมภาษณ์เอมมี่มาตั้งแต่แบบข่าวแรกนะตั้งแต่อยู่ประดังเบซาด้านใต้อยู่ภาคใต้
<laughs>
ตั้งแต่อยู่ภาคใต้อะแล้วก็ตีขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงพระนคร
ค่ะ <laughs>
จนชีวิตมีการแบบเปลี่ยนแปลงเรื่องราวมากมายแต่กระแสเรียกได้ว่ากระแสทำอะไรแล้วเป็นข่าวเนี่ย
มาก
ไม่สามารถทำอะไรเอมมี่ได้เลย และก็เป็นคนมีกระแสอย่างต่อเนื่อง บางคนเขาจะทำแบบว่า หายมาปาปีหนึ่งสามปีห้าปีหายเป็นสิบสิบปีแล้วยังไม่หายเอมมี่ทำได้ยังไงคะ
ไม่หรอกค่ะเอมมี่คิดว่าอ่าอาจจะเป็นเพราะความจริงใจด้วยมั้งแล้วก็เป็นคนตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะทำให้ให้พี่ๆสื่อมวลชนก็เมตตามากกว่า
อืม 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 แต่จริงๆเอมมี่เป็นคนน่ารักนะ ถ้าคนรู้จัก
ถ้าคนรู้จัก
จะจะรู้เลยว่า เธอเป็นเหมือนทุเรียน
<laughs> เป็นแปลว่าอะไรคะ
ถ้า ถ้าเกิดสมมุติว่าคนชอบชอบเลย
ค่ะ
คนเกลียดเกลียดเลย
ใช่ใช่ใช่
ดังนั้นน่ะเป็นราชาแห่งผลไม้เนาะแล้วก็คน
อ่ะยอมยอม
คนจะเข้าใจว่าเออเอมมี่เป็นลักษณะยังไง แต่เอมมี่ก็มีพัฒนาการในการสัมภาษณ์มาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงเส้นคงวา เขาบอกเวลาเอมมี่สัมภาษณ์ทีไรหรือมีประเด็นทีไรร้องไห้ตลอด acting หรือเปล่าคะ
คือถ้าอย่างที่บอกถ้าใครติดตามเอมมี่มานะก็เกือบยี่สิบปีนะคนเขาจะรู้ว่าเอมมี่ sensitive มาก
เออ ร้องทุกเรื่องนะ เออ
คือเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะนิดนึงก็ร้องไห้
เออ
ดีใจก็ร้องไห้เสียใจก็ร้องไห้ปลื้มก็ร้องไห้เห็นคนอื่นได้ดีกับเราก็ร้องไห้กับเขาอะไรเงี้ยคือมันยินดีกับคนไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แล้วมีบางคนเขาแบบบอกว่าเอมมี่อ่ะ fake อะ acting อะเอมมี่รู้สึกยังไง
อืมน้อยมากเลยอะคอมเมนต์แบบเนี้ย
อ้าวไปฉันคิดเอง
<laughs> อ้าวตายแล้วตายแล้ว
อ้าวกูคนเดียวเหรอ เออ
ก็ใครเขาจะพูดยังไงมันก็แล้วแต่เขานะคะเราเอาตรงที่เราที่เราอยู่มาจากตรงโน้นมาถึงปัจจุบันเนี่ย
เออ อ่า
หลายๆคอมเมนต์ที่เราเข้ามานั่งอ่านมันจะมีคำพูดเดียวคล้ายๆกันหมดเลยว่าเจอตัวจริงนางน่ารักไม่หยิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูกอดทุกคนหนูรักทุกคนไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่เอมมี่น่ารักจริง ถ้าใครได้รู้จักตัวเอมมี่นะ แล้วก็ในระยะเวลาสิบกว่าปีที่เรารู้จักกันมา
ค่ะ
เนาะเราก็ได้สัมภาษณ์กันมาโดยตลอด แต่เราขอจะมา
ใช่
scope แล้วกัน ว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ขนาดนั้น
หรือ สองพันยี่สิบสอง นี้ ประเด็นข่าวที่เอมมี่กำลังประสบอยู่นั่นคือตอนนี้มีมีข่าวอะไรบ้างสำหรับตัวเรา
ถ้าที่แบบหนักๆที่สุดเลยนะคะก็คือเป็นเรื่องการฟ้องร้อง
อ่าฮะ
กับน้องท่านหนึ่งค่ะ
อ่าฮะน้องแม็ก
พูดได้เหรอเดี๋ยวก็
พูดไปเลยก็บอกว่าก็ก้มกราบกันขนาดนั้นแหละเอออันนี้ก็คือเป็นเป็นหนึ่งคดี
เอาเหรอ ก็
และแล้วคดีเก่าล่ะที่ตอนนั้นเรามาจำได้ไหมมาคราวที่แล้วหนูยังมีกำไล
ใส่ข้อเท้าอี เอ็มค่ะ
หนูนี่สู้ตายจริงๆอ่ะเอมมี่ฉันกราบเลย
ของ คืออ่าต้องพูดก่อนนะคะว่าที่เอมมี่ยอมใส่ข้อเท้า อี เอ็มหนึ่งคือเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
เออเออ ไม่หนี
ไม่หนีและเอมมี่ก็มั่นใจว่าเอมมี่ไม่ได้เป็นคนโกง
เออ อืม
อ่ะฮะแล้วก็อันนั้นของที่ศาลนนทบุรีท่านก็เมตตาท่านก็ตัดสินแบบยุติธรรมค่ะเอมมี่ก็ได้ปลดข้อเท้า
อืม อ่าฮะ
อี เอ็ม ในวันนั้นแล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะ
อ๋อ แล้วจบหรือยังคดีนู้น
อันนี้ศาลนนท์นะคะเหลือที่ศาลมีนค่ะเหลือศาลมีนก็คือชนะศาลชั้นต้นแล้วก็มาอ่ามาที่
อ๋อมีอีกเหรอ
มาหลุดมาแพ้ที่อุทธรณ์ตอนนี้เอมมี่ก็กำลังฎีกาค่ะ
อุทธรณ์ โหใช้เวลากี่ปีแล้วเนี่ยคดีพวกเนี้ย
ก็หลายปีค่ะก็สู้มาหลายปีแล้วก็ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเอมมี่ก็ยังยืนยันความบริสุทธิ์ใจนะคะก็ ก็ก็สู้สู้อ่ะก็สู้มาสุดชีวิตแล้วอะค่ะ
เห็นเขาบอกว่าเธอเนี่ยเป็นแชมป์นะเป็นแชมป์ขึ้นศาลกับขึ้นโรงพักจริงป่ะ
<laughs> ไม่ถึงกับเป็นแชมป์หรอกคือ
เออ
เรื่องบางเรื่องเราไม่ได้ทำด้วยตัวเราเองอะค่ะคนอื่นทำให้เรามากกว่าเขาทำให้เราต้องต้องไปเราก็ต้องไปค่ะ
อืม อืม ตอนนั้นคือเรื่องแชร์ถูกไหมเล่นแชร์ออนไลน์เหรอหรือเรื่องยังไงนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเป็นการเล่นแชร์ออนไลน์
วงเงินเท่าไหร่ที่มีเรื่องฟ้องร้องกันถึงขั้นฎีกาแล้วเนี่ย
อืมอันรู้สึกว่าอันนี้จะอยู่ที่ประมาณสองสามล้านสี่ล้านค่ะ
สามสี่ล้านเนาะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราเราถึงขั้นนู้นปุ๊บเนี่ย ยังไม่ยังไม่จบใช่ไหมว่าจะจ่ายหรือไม่จ่ายหรือหรือหรือ
คือจริงๆก่อนหน้านี้มีการเจรจาเรียบร้อยค่ะก็จะจ่ายเขาสามล้านก่อน
เออ อ๋อเราเราพร้อมจะจ่าย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เบี้ยว
ใช่ค่ะแต่ว่าเขาไม่รับเขาเขาขอพร้อมดอกเบี้ยด้วย
เพราะ โถเอาไปเถอะจริงๆล่าสุดฉันไม่ได้สักบาทเลย
เขาไม่เอาค่ะ <laughs>
อีกคนนั้นยอมติดคุกเออ
เหรอคะ
เออแต่คือแบบว่า เราเราพยายามจะเจรจาแล้ว
หนูหนูหนูยอมหนูยอมยอมจ่ายสามล้านแต่ไม่ใช่ด้วยเงินหนูด้วยนะคะเพราะอย่างเอมมี่ทำมาเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มอีกสามสิบแปดคนที่เขาไม่ได้ฟ้องเอมมี่ค่ะ
อืม เออ เออ
เอมมี่ก็เยียวยา
เออ
เยียวยาเขาแล้วก็
อืม
มีคนเขาเมตตาเอมมี่มากๆก็คือพี่พี่ชายพี่สาวเขาก็แบบเห็นเอมมี่แบบเออขยันเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะใช้หนี้ให้
แต่บางคนเขาก็บอกเมากัน ว่าเอมมี่อ่ะตรงนั้นน่ะที่บอกว่าทำแชร์อะไม่ได้เจ็บตัวหรอกล้มบนฟูกนี่ไงเอมมี่เอาเงินนะมาเปิดละครทำนู่นทำนี่เดี๋ยวนี้เอมมี่มีธุรกิจมากมายมีบ้านพักตากอากาศที่พัทยามองไปเป็นทิวแบบภูเขาทะเลอันนี้เรื่องจริงป่ะ
ไม่ไม่ได้ล้มบนฟูกค่ะอย่างเงินทำละครยี่สิบล้านเราเนี่ยก็จะเป็นพี่เอมมี่เป็นคน
เออ
support
อ๋อมีนายทุนคนอื่น
มีนายทุนค่ะมีพี่เดย์ก็จะอยู่เคียงทุกคนน่าจะรู้จักพี่เดย์อยู่แล้วก็อยู่เคียงข้างกันมาค่ะ
อ๋อ เออเออ
ก็ เราไม่ได้ล้มบนฟูกอะแล้วก็ไม่ได้แบบเอาเงินไปทำไม่ไม่
อืมอืมอืม อย่าร้องไห้ ไม่ห้ามร้องไห้
ไม่ได้ร้องแล้วก็ไม่ได้เอาเงินไปทำแบบสร้างบ้านสร้างอะไรอย่างที่ที่บอกเลยไม่ไม่ไม่มีค่ะ
เออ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  ก็เห็นล่าสุดก็ลงโพสต์ว่ามีบ้านให้เช่าถ่ายละครอีก เออยังไงล่ะไปซื้อตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็จริงๆจริงๆเป็นเป็นบ้านพี่แล้วพี่เขาก็บอกเออก็เออแบบนะถ้ามีคนมาถ่ายละครมันก็ดีก็มีค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
อ๋อบ้านพี่ เออ เออเพราะเธอคนตามเยอะไงดังนั้นเธอก็เป็นเหมือนแบบว่าอินฟลูเอนเซอร์เนาะทำนู่นทำนี่
ใช่ค่ะ
คนก็คิดว่าเป็นของเอมมี่ไปหมดเลยเนาะ
ก็จริงๆพี่ก็บอกให้บอกเป็นบ้านเอมมี่ไปเลย
เออก็เลยรู้โอ้โหเอมมี่รวยจังเลย
คือจริงๆแล้วด้วยความความที่พี่เขาบอกความน่ารักของเราอะค่ะ
อืมอืม
เขาเขาเมตตาเอมมี่มากแล้วก็เอ็นดูเอมมี่มากแค่ไม่กลับบ้านแบบ
อืม
เกือบเดือนเนี่ยโทรตามแล้วเมื่อไหร่จะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยฉันลืมหน้าเธอหมดแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม แหมก็ล่าสุดก็เห็นเนี่ย ทำธุรกิจใหม่อีก
ค่ะ
เธอเธอจะเหลืออาชีพคนอื่นทำบ้างไหมปัจจุบันเห็นแบบว่าเป็นแบบอมรวันผ้าม่านปูพรมอีก
ใช่ค่ะ
ทำจริงหรือว่าทำเล่น
ทำจริงค่ะทำจริง
อันนี้คือของเราจริงๆแล้ว
ของเอมมี่กับสามี
อ๋อสามีที่จะมาเปิดตัวในรายการนี้เป็นรายการแรก
ยัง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 
สามีที่หล่อหน้าคมเข้มเป็นคนใต้ป่ะสามี
ไม่ใช่คนใต้เป็นคนอ่อนนุชเลยค่ะ
ออนอนุชแถวกรุงเทพเนาะ
ค่ะ ค่ะกรุงเทพ
คือพ่อของลูกตอนนี้น้องอะตอมเนาะได้หนึ่งปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เห็นเขาบอกว่าเอมมี่จะไม่พูดว่าสามีคือคนไหนยังไม่พร้อมเปิดตัว แต่ถ้าเกิดคนไหนที่เคียงข้างแล้วไปไหนด้วยกันตลอดคนนั้นแหละค่ะสามีเอมมี่จริงไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ถ้าขนาดมาวันนี้เขาก็ยังนั่งเฝ้าอยู่ตรงนู้นน่ะกล้องแพนไปได้ไหม
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ทำไมห่วงอะไรกันนักกันหนาเห็นบอกจะจัดงานตกงานแต่งอยู่แล้ว
เขายังสิคือเดี๋ยวสาวๆแบบว่า
ทำไมกลัวอะไร
กลัวมีคนมาจีบเขาไงเราไม่สวยอ่ะ
กลัวโดนแย่ง เขา เขาหล่อ เราออกจะสวยเซ็กซี่กลัวอะไรแล้วจะเปิดตัวแฟนเมื่อไหร่
<laughs> ก็ อยากจริงๆอะอยากให้ให้เราแบบฟื้นตัวก่อนมากกว่าคือเอมมี่ไม่ได้มีเงินมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เขาว่ามีเงินเยอะเขาเป็นเจ้าของร้านผ้าม่านพรมเขาอุตส่าห์เปิดกิจการให้เราเอามาละวัน
<laughs> เราก็ทำทำด้วยกันนะคะช่วยช่วยกัน
เงินเขาก็เหมือนเงินเรา และเงินเราก็เหมือนกับเงิน
ก็เหมือนกันเรา
เรา ชีวิตตอนนี้ happy แค่ไหนกับครอบครัว
<laughs> ถ้าพูดถึงเรื่องครอบครัว happy สุดค่ะ
อืม
แล้วก็คิดว่าก็คงหยุดที่เขา
อืม แล้วเห็นก็บอกว่าเขาก็แบบดูแลลูกๆของเราด้วย
ใช่ค่ะเขาก็รักลูกเอมมี่ด้วยก็คือก่อนหน้านี้เอมมี่ก็มีลูกมาก่อนแล้วสองคนใช่ไหมคะ
เออ ลูกชายตอนนี้ก็หล่อมากชื่อน้องอะไรนะ
ลูกชายน้องอิจิค่ะ
น้องอิจิกี่ขวบแล้ว
ค่ะ สิบหกจะสิบเจ็ดเร็วๆนี้ค่ะ
เออเห็นไปเดินพรมแดงอยู่เนาะงานมายาเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
และอีกคนนึง
น้องจื้อหลิงค่ะอายุสิบสามขวบ
จะเข้าวงการทั้งคู่เลยไหมคะ
อืมแน่นอนค่ะเพราะว่าเราเราเราปูทางให้ลูกหมดแล้วแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าตรงเนี้ยจะทำให้ให้เขาสร้างเนื้อสร้างตัวได้เร็วได้เร็วกว่า
เออ อืม อืม อ
อาชีพอื่นๆเอมืมี่มองแบบนี้ค่ะเพราะเราก็คิดว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่วงการได้อีกนานแค่ไหนแต่ทั้งหมดที่ทำมาทุกวันนี้ที่สู้ที่ยืนหยัดอยู่เนี่ยไม่ว่าใครจะว่าเอมมี่ยังไงก็คือทำรอเขา
ม อืม และเขาบอกว่าเอมมี่ จะแต่งงานจัดงานแต่งงาน ยิ่งใหญ่จริงไหม
อุ้ย ไม่ยิ่งใหญ่จะจัดแค่เราเล็กๆนี่แหละแบบสนิทกัน
ฮะ พันกว่าคนอะไรเงี้ยเนาะพวกเรา
ค่ะแบบสนิท <laughs> ก็คงจะต้องขอพี่โก้เป็นพิธีกรเพราะว่าเรารู้กันทุกเรื่องอะ
<laughs> สนิทกันพันกว่าคน โอ้ก็ฉันบอกแล้วไงฉันคุยกับเธอสัมภาษณ์เธอตั้งแต่เธอตั้งแต่สุไหงโกลกอะแล้วก็ไล่กันมาเรื่อยๆฉันมาถึงกรุงเทพแต่หนึ่งอย่างเลยที่เอมมี่มีไม่เปลี่ยนแปลงคือมีหัวใจที่เป็นคนแบบดีอะแต่คนแบบ
<laughs> ค่ะ
บางทีชอบตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนหนึ่ง เอ็กซ์เซ็กซี่อย่างนี้ตัวร้าย พูดจาแบบว่าดูแบบว่าคล่องแคล่วเป็นคนตัวร้าย
จริงเหรอ
จริงแต่จริงเอมมี่อะ
หนูนี่เจ้าน้ำตามาก
แต่เอมมี่เป็นคนที่แบบตรงกันข้ามหมดเลยเป็นคนใจบุญมากทำบุญเยอะเนาะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้า
ค่ะ
มีช่วงทำบุญด้วย
จริงเหรอ
อ้าวก็เธอแบบการทำบุญที่ดีที่สุดคือการให้อภัยไง
ใช่ค่ะ
คือใกล้การให้อภัยคือการให้โอ้ยฉันปากพันกันเลยการให้อภัยชนะการให้ทั้งปวง
ใช่ค่ะอภัยทานคือสิ่งที่ดีที่สุด
เออ และอภัยยังไงจนเป็นประเด็นข่าวอีกเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อกับรายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะบายโก้ธีรศักดิ์ครับ ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ by โก้ธีรศักดิ์นะครับพูดคุยกับน้องเอมมี่อมรวรรณกันต่อนะครับหลังจากที่เบรกที่แล้วเท้าความกันมารู้กันได้เรื่องเปิดตัวสามีในรายการนี้เลยครั้งแรกด้วยสายตาพี่โก้เห็นแล้วว่า คนนี้ไงชื่อพี่เต๋าอุ๊ย
อุ๊ย แรงมากเต๋าทีวีพู
อ่ะสมพรปาก <laughs> เนอะพี่เต๋าหล่อเข้มนะก็ไปอุดหนุนกันได้กับเอ่ออมรวรรณผ้าม่าน
อมรวรรณผ้าม่านค่ะ
เห็นไปทำล่าสุดบ้านหลังโตโกแก่เนอะมีพรมปูสวยมากเห็นแล้วแบบว่า
ใช่ค่ะ บ้านในฝันเลยอ่ะ
เลิศมากเลยทำงานดีมากยังไงไปอุดหนุนน้องเอมมี่ได้แต่ที่แน่ๆขอเท้าความนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ
เห็นบอกว่าล่าสุด ไม่ยอมโดนหมอหลอกว่าแบบทำนมมาเนี่ยทำนมมาเนี่ยไซส์เจ็ดร้อยแล้วตอนนี้จะไปทำเพิ่มอีกพันสองดีไหม
จริงๆมันน่าจะทำไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าตัวเอมมี่เล็ก
เอมมี่พอแล้วลูก
แต่จริงๆอะชอบเป็นผู้หญิงแบบหน้าอกหน้าอกใหญ่ๆแบบเซ็กบอก
เอมมี่ทุกวันนี้มันยังไม่ใหญ่อีกเหรอลูก เท่าไหร่แล้วไซส์อะไร
คุณแม่เด็กสมัยนี้นะหน้าอกใหญ่กว่าเอมมี่แม็กซิมอีกค่ะ
เอมมี่เราเอวเท่าไหร่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่แล้วหน้าอกเราเท่าไหร่
จริงๆอะถ้ารอบเนี่ยมันก็ยังเป็น A อยู่นะ
เอ
ใช่แต่แค่ตรงนี้มันเป็น F แค่นั้นเอง
ไซส์ F
ค่ะ
โอ้โหแต่คืออันนี้คือมีโครงการจะไปทำใหม่อีก
มันคงไม่มีที่ไหนทำให้แล้วแหละแต่ใจก็อยากทำ
พอแล้ว
หรอ
เอมมี่เราเราเราสวยแค่นี้พอละ
แต่มีคนบอกให้เอมมี่เอานมออกแล้วจะรวยมาก
พัก
หรอ
ไม่ต้องเอาเข้าไม่ต้องเอาออกแล้วเพราะว่าตอนนี้เธอแบบว่าอยู่เฉยๆเธอก็มีประเด็นตลอด
ใช่ไหมโอเค
แล้วเคลียร์ยังคดีพิการอ่ะ พิการน้องเสือน้องเสือมีเหมือนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เธอก็แบบว่าเข้าไปพัวพันเป็นผู้จัดกงผู้จัดการ
ทำไม ใช่ใช่
แต่ตอนนี้คือออกมาร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมหรือยังไง
ไม่ได้ออกค่ะสัญญาน้องก็ยังอยู่กับเอมมี่แต่ว่าเหมือนเหมือน
เออ แล้วจะฟ้องน้องเขาไหมเนี่ยเห็นเราเป็นนักฟ้องนักร้องอยู่นะ
<laughs> ก็ถ้าน้องรับงานเองก็คงต้องคุยกันหน่อยแค่นั้นเองค่ะ
อุ้ยตายอันนี้คือการขู่หรือเปล่าคะ
ไม่ได้ขู่ก็คือแค่จะบอกว่า สัญญาเรามันยังไม่ได้ฉีก เพราะเราบอกแล้วว่าถ้าจะฉีกสัญญาให้มาคุยกับพี่เพราะวันทำสัญญาก็ทำกับพี่
อ๋อ เออ
แล้วต้องให้แม่เป็นคนเซ็นดังนั้นน้องต้องมาเจอทั้งเอมมี่และแม่ของเขา
แล้วแม่ลูกเขาเคลียร์กันยัง
ก็ยังยังรออยู่ค่ะก็ตอนนี้คงคิดว่าน่าจะเป็นช่วงวัยรุ่นนะคะก็ปล่อยปล่อยให้น้องได้ใช้ชีวิตของเขาก่อนแต่
ตอนนี้เซ็นสัญญากี่คนแล้วเนี่ยในมือเนี่ยเยอะไหม
ก็ถ้าจริงๆแล้วถ้าเซ็นสัญญานะคะก็มีแค่สามคนก็คือมีทอยทอย
เออทอยๆ
มีแม็ก
เออ
มีเสือ แต่ว่าทั้งสามคือไปหมดแล้ว
แล้ว อุ้ยเอมมี่ เลิกทำเหอะ
<laughs> หนูควรจะหนูคิดว่าถ้าใครอยาก
ลางวันดีเราไปทำผ้าม่านไหม
นะถ้าใครอยากร่วมงานกับเอมมี่คงไม่ให้เซ็นสัญญาตอนนี้มีค่ะมี
เดี๋ยวนะ ทอยทอยตอนนี้โอเคไหมเขาจะออกเมื่อไหร่ติดกี่ปี
ยังยังไม่รู้เลยค่ะ
มีเขาติดกี่ปีไหมเขาระบุยัง
เขายังไม่ได้ตัดสินค่ะ
เอาทอยทอยนะไปดีแล้ว แม็กก็ล่าสุดเลยที่เป็นข่าวกันแบบว่ามีการคุกเข่าขอร้อง ก้มกราบกันนะแล้วคนที่สามใครนะ
น้องเสือ
น้องเสือก็ยังตามตัวกันไม่ได้แต่เรามาคุยที่ประเด็นน้องแม็กละกัน
ค่ะ
น้องแม็กนี่ล่าสุดเห็นบอกว่า เขามาขอโทษเราเราก็จะแบบมาร้องห่มร้องไห้ว่าแบบว่า คิดแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้คิดว่าเป็นแผนเขาไหม
คือจริงๆแล้วธงเอมมี่จริงๆอะนะ
เออ
ธงที่ตั้งใจเธอคอยดูนะ ถ้าไม่มีเงินประกันตัวนะติดคุก
เออ
อารมณ์โกรธไง
เออ
และธงเราคือไปแบบนี้หมดเลยทั้งเพื่อนทั้งทนายทั้ง ที่ผู้บริหาร
แล้วเธอยอมเห็นแบบว่าเด็กในสังกัดติดคุกเหรอ ทั้งนั้น
ก็เนี่ยแหละ
เออวันที่เธอจะไปจับเขาน่ะ
ก็เนี่ยแหละก็ ตอนคือน้องผ่าวงนักข่าวเข้ามาเลย เราคิดแพลนกันไว้แล้วว่าคุยกันแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าแม็กมานะแม็กต้องคุกเข่าแน่เลย มันก็ตกใจไงช็อกไม่คิดว่าความคิดเรามันจะเป็นเรื่องจริง
คือมันเหมือนใน เหมือนในนิมิต ว่าทำไมเหมือนอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
เราก็เลยว่าทำไมมันแบบ แล้วสุดสรุปอะ พี่นึกภาพไหมว่าคือกล้องมันเยอะมาก
เออ
นักข่าวก็เยอะมากและถ้าสมมุติว่าหนูไม่รับพวงมาลัยอะหมาเลยนะ
อ่ะแล้วแต่สมมติเขามาวันเนี้ย เธอเธอ เธอจะรู้สึกไง
เดี๋ยวห้ามแล้วนะว่าไม่ให้น้องเฮ้ย
อ่ะถ้าเขามาวันเนี้ยมาหาไหมอ่ะ เนี่ย
เอา
วันเนี้ย ไม่เขาอยากรู้ว่าหน้าสื่อที่บอกว่าให้อภัยกันแล้วอ่ะเออหลังจริงๆเราให้จริงหรือเปล่าอ่ะขอเชิญคุณแม็กซ์หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะเออนั่งนั่งกันนะเออ
สวัสดีครับพี่โก้สวัสดีครับ
ดีไม่เป็นคนอยากรู้ว่าเอ๊ะดีกันดีกันดี
กูไม่อยากให้มันมา
แม็กอะ แม็กนะ
เออ
เอาจริงๆอยากจะบอกกันว่า
เพราะเดี๋ยวเขาจะหาว่าแม่ง
ถ้าเราเออเล่นละคร
แสดงละคร
เออ
แม็กจะบอกว่าคนเราอะ
ไม่แล้วมึงมามึงก็ไม่ส่งซิกอะไรเลย
ถ้าแบบ <laughs> มันจะบอกคนเราอะถ้ามันทะเลาะกันอะ
เออ เออ
ผมเจอเขาตั้งแต่แรกอะเขาคือคนที่มีบุญคุณกับผมมากเลยนะ
เออ
ไม่วัน
อืม
แต่วันน่ะวันที่เราไม่แม่
นั้นมึงไม่พูดแบบนี้ อ่ะแม่แม่
แม่ทำแล้ว
เออเออเออ
แม่
แม่เออแม่อีกละแม่ถูกละพี่เอมี่เราสองคนเวลาอยู่ด้วยกันไม่ไม่เคยทะเลาะกันไม่เคยตบตีไม่เคยอะไรกันแต่เมื่อเมื่อเวลาที่มันผิดที่ผมคืนสัญญากับค่ายว่านี่คือสัญญาสัญญากับค่ายมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ผม มันไม่ได้ไปต่อในละครหรืออะไรมันไม่ได้เป็นเพราะผู้ใหญ่ไม่ได้ให้โอกาส
เดี๋ยวแล้วมึงซ่อนมันนานมาก
แต่ว่าพอเราแม่งแยกออกจากกันอะต่างคนต่างโดนปั่นผมไม่รู้ทางพี่เอมี่อาจจะไม่โดนไม่โดนแต่ผมอะพอมีคนมาพูดอะแม่งจากที่เรามองเขาแบบเนี้ยคนที่มาพูดทำให้เราอะมองเขาเป็นอีกแบบนึงอะณวันนั้นเราเราหัวเดียวกันเทียมรีบไม่มีที่ปรึกษา
อืม อืม
ไม่มีใครจะบอกแม่บอกยายมัน ให้ทำยังไงเขาก็เจอเราแม่งร้องไห้ทุกซีนทุกครั้งให้เขาได้พักบ้างจนเราปรึกษาแต่ตัวเองพอเราปรึกษาตัวเองเราคิดว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันคือทางออกแล้วเราฟังแต่คนอื่นแล้วมาตัดสินพี่เอมมี่ในวันที่ ต้องอันนี้ขอโทษพี่นักข่าวทุกคนวันนั้นผมถามพี่นักข่าวแล้วว่าพูดชื่อพี่เอมมี่ได้เหรอ พี่พี่ผมไม่ได้โทษนะแต่ก็ต้องโทษไหมเพราะวันนี้คนที่เสียคือผม
อืม
ผมถามพี่ๆว่าพูดชื่อได้เหรอเสียงพี่ๆในเทปยังมีอยู่เลยพูดชื่อได้ค่ะยังมีอยู่เลย แต่พอเราพูดชื่อมันพัง พังพังที่ผม คนมองผมว่าไอเนี้ยมันเผยท่าแท้ออกมาแล้วโดนพังพี่เอมมี่
อืม
พังกันหมด ผมบอกอย่างนึงนะครับผมเคยมองว่าโซเชียลแม่มันคือ safe zone ผมไม่กล้าออกไปข้างนอกเพราะคิดว่าข้างนอกแม่งโหดร้ายในชีวิตจริงและคิดว่าใน TikTok แม่งเราเต้นไปวันๆให้มันเป็น safe zone ของเรา
อ่ะกูไม่ต้องร้องแล้ววันเนี้ย
ให้มีงานให้มีงานเต้นให้มันมีงาน
อืม อืม
แต่วันนี้ TikTok โซเชียลไม่ใช่ safe zone
อืม
คนเข้ามาด่าเราเป็นพันพัน อาชีพนักร้องอะพี่พี่เอมี่ก็เป็นนักร้องเราทำเพื่อ entertain คนดู แต่ณวันนี้คนดูเกลียดผม เราแคร์คนดูนะจะชอบไหม ผมยอมเป็นทุกอย่างให้ทุกคนแล้วเป็นผู้ชายก็หาผมเป็นตุ๊ด พอเปิดตัวก็หาผม fierce ให้ผมพูดความจริง ก็หาผมร้าย เพราะผมขอโทษพี่เอมมี่ในสิ่งที่ผมทำผิดเราเป็นเด็กเราขอโทษผู้ใหญ่มันถูกแล้ว มีวิธีไหนที่ดีกว่านี้อีกเหรอครับ ผมอะรู้อยู่แล้วพี่เอมมี่ให้อภัยแต่คำพูดที่ผมพูดกับพี่เอมมี่มันแรงมันไม่เกินมันไม่ควรจะให้อภัย
อืม
อาชีพนักร้องอะพี่ แคร์ทุกคนครับแคร์คนดูครับพี่เอมมี่ก็แคร์ทุกคนครับ พี่เอมมี่ก็โดนมาเยอะผมก็โดนมาเยอะใครอยากจะทะเลาะกัน ใครมันอยากจะทะเลาะกันผมถามหน่อย ไม่งั้นผมจะโฮตัวเองมาบอกว่าวันนี้ตัวเองเป็น แอล จี บี ที คิว หรอผมก็เป็นสาวตั้งแต่วันแรกที่ผมขึ้นเดอะสตาร์แล้วแต่ผมแคร์คนดูเพราะคนดูไม่เข้าใจ ว่าเป็น แอล จี บี ที คิว ผิดตรงไหนเป็นตัวเองมันมันได้ยังไงมันเพิ่งมาเปิดตัวได้ คนดู ไหนบอกโซเชียลมันคือ safe zone มันไม่ใช่อ่ะ
อืมแต่วันนี้ก็เอานะเราก็ถือว่าเราก็แบบผ่านช่วงเวลาที่ต่างคนต่างปรับต่างจูนต่างเข้าใจแต่ทั้งหมดทั้งมวลบางคนก็ยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะตกลงเห็นบางคนก็ยังพูดว่าเอมมี่อ่ะยังสติว่าก็จะฟ้องต่ออันนี้คือเรื่องจริงหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะคือจริงๆวันนั้นน้องนั่งอยู่ข้างในแล้วเราก็ถาม ศาลท่านก็ถามมาว่าทำเรื่องประกันตัวมาหรือยัง
อืม
แล้วน้องยังไม่ได้มีการทำเรื่องยื่นเรื่องประกันตัวไว้ก่อนแล้วเขาก็บอกว่าน้องก็จะถูกฝากขัง
เออ ผมทำไม่ไม่เป็นนะ
อืม
แต่ก่อนที่จะพูดคำว่าถูกฝากขังน้องพูดกับเอมมี่ว่าแม่หนูจะบวชพระ
อืม
หนูก็เลยมีความรู้สึกว่า เออเราคงไม่สามารถให้ผู้ชายคนหนึ่งที่เขากำลังอยากจะเข้าสู่ร่มกาสาวพัสเนี่ยให้ไปอยู่ในห้องขังเพราะมันไม่สนุกเพราะเราเจอมาแล้ว
อืม
เราเจอมาหมดแล้วดังนั้นเราไม่อยากให้น้องเขาไปอยู่ในห้องขังและเออวันนี้น้องมาก็ดีเหมือนกันไม่รู้ว่าน้องจะมาเดี๋ยวจะจบรายการนะขอด่าพี่โก้หน่อยแล้วกัน
<laughs> เมื่อกี้จริงๆไม่อยากร้องแม่บอกอย่าร้องไม่อยากร้องแล้วก็ไม่อยากอะไร มันเรื่องราวในชีวิตมันเยอะอะพี่
น้องมาวันนี้ดีแล้ว
เออ
น้องมาวันนี้ดีแล้วแค่อยากจะถามน้องว่าน้องได้วัดหรือยัง
มี่มัน
เออ
ตอนแรกจะบวชวัดอุโมงค์ตอนแรกจะบวชวัด
มีเจ้าภาพหรือยัง
โหยตายเอมมี่
อุโมงค์แต่ว่าเหมือนวัดอุโมงค์อ่ะเขาให้คนไปไม่ได้ก็เลยกำลังหาวัดที่แบบสามารถไปได้อะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
อยากได้วัดไหมพี่หาให้ได้แล้วน้องบวชได้เลย
มี่ ได
ถ้าน้องบอก
้
เออ
ว่าแม่หาเลยพี่ยินดีแล้ว
ยังไงก็ได้มี่ไม่ค่อยรู้ว่าเป็นคนไม่รู้เรื่องอะไรแบบเนี้ย
ไม่ คือ แค่เขาพูดว่าเขาจะบวชอะ
แต่จริงๆนะเอาจริงนะ คนที่พาแม็กเข้าวงการนะคือใคร ฉันฉันเป็นคนเห็นเขาคนแรกนะแล้วไปถ่ายโฆษณานะแต่เท่าที่ดูแล้วแม็กเขาเป็นคนที่แบบเหมือนแบบ
พี่โก้ธีรศักดิ์คนแรกเลยครับ
มีโลกส่วนตัวสูง
ผม
แล้วเหมือนกับว่าไม่ค่อยได้เข้าสังคมแล้วเจอคนที่เอ่อมีความหลากหลายในเรื่องความคิด
ผมผมเคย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 จริงๆอะเคยแบบเป็นคนที่ชอบร่าเริงเจอเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
อืม
พอเราไปเนาะช่วงนั้นเอาง่ายๆเราอยู่วงการบันเทิงตอนเราขึ้นปีสอง
อ่ะเอาอย่างนี้รายการหมดเวลาละ
ครับ
จริงๆแล้วกันหมดเวลาแล้วคือขออนุญาตต่ออีกเทปหนึ่งได้ไหมคุยกันต่ออีกนิดนึงเนาะ
ได้ไหมอยู่ด้วยกันหน่อยเพราะคุยคนเดียวไม่รู้จะพูดอะไรอะมันพูด
นะคุยกันนิดนึงนะ คุยกันไม่จบนะ
อ๋อบัตร
ไปหมดแล้วอะ
วีคหน้า
ประชาชนเพิ่มค่าตัวหน่อย
อีกเบรกหนึ่งนะอีกเบรกหนึ่งเดี๋ยวมีของ gift set พิเศษให้
ไม่ใช่มันอยู่คนเดียวมันไม่รู้พูดอะไรอะแม่ช่วยพูดหน่อยได้ไหมแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรามี gift set มีบัตรรับประทานอาหารไปนั่งกินคู่กันนะ
ค่ะ
เออ
วันเนี้ย
เอางี้
นี่
เล่น
เอา
นี่
TikTok กับหนู
เราก็จะหาวัดให้เขาอยู่แล้ว
เอางี้ เอางี้แล้วกันโอเคเอมมี่อยู่ให้เพราะหนึ่งเอมมี่อยากคุยเรื่องบวชของน้องให้มันจบ
เอ อ
แล้วก็ เอมมี่ยังวันนั้นเอมมี่ยังไม่ได้ พูดขออานิสงส์ที่
เออ
ในการที่ให้ให้น้อง แบบเขาเรียกว่าถอนฟ้องในวันนั้นด้วยเอมมี่ก็อยากพูดตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
เออ เออเออดีแล้วแหละคนเราถึงบอกไงว่าการให้อภัยชนะการให้ทั้งปวงนะครับเทปนี้ก็อาจจะบอกว่าจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันเปิดใจคนเราไม่จำเป็นหรอกจะต้องแบบว่าเขาถึงบอกไม่มีมิตรแท้
ค่ะ
และก็ไม่มีศัตรูถาวรแต่บางครั้งความไม่เข้าใจกันไม่คุยกันสุดท้ายถ้าเกิดเคลียร์กันปุ๊บเนี่ย
เข้าใจผิดทำกันหมดเลยอะ
เราสามารถสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมได้นะและทั้งคู่ก็เป็นคนคุณภาพทั้งคู่ด้วยดังนั้นอาจจะเป็นอีกแบบอย่างหนึ่งที่เราคิดว่าเออก่อนตายเคยโกรธใครลองปรับความเข้าใจดูวันนี้นะยังไม่ต้องขอบคุณเพราะเดี๋ยวเราอยู่กันต่อและเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพบกันนะครับกับรายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ by โก้ธีรศักดิ์นะครับวันนี้ถ้าเกิดใครอยากจะติดตามรายการผ่านช่องทาง Facebook Page search เลยพิมพ์ภาษาไทยว่ารายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะนะครับกด follow ติดตามตั้งค่าให้เห็นเป็นหน้าแรกให้สมกับสโลแกนของเราชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์ไม่ต้องมาดูแต่ทุกวันนี้ทุกคนต้องดูเพราะว่ามันคือรายการโปรดของคุณนะครับ สามารถดูรายการย้อนหลังของเราได้นะครับที่ช่อง YouTube ของเรา MAYA HOTNEWS วันนี้ผมดรโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยานะครับน้องแม็กซ์นะครับแล้วก็คุณเอมมี่ลาไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้าห้ามพลาดสวัสดีครับ